นั่งกลางโต๊ะไม่ได้ต้องนั่งขอบโต๊ะไม่รู้ทำไม โอเคค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงดราม่ากฎหมายสตีมเกม ทำไมเราไม่ลองมองอีกมุมหนึ่งดูโอเคเรามาพูดถึงเรื่องดราม่าเนี่ยนะคะจากดราม่ากฎหมายเนี่ยสตีมเกมที่แบบว่าโดนสตรีมห้ามเกิน2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราลองมามองมุมนี้ดูค่ะเกาลัดมองว่าวิชา YouTube เนี่ยควรมีนะแล้วก็ควรเป็นวิชาภาคบังคับในการศึกษาไทยค่ะ ทำไมเกาลัดถึงมีความคิดเห็นแบบนี้รู้ไหมเพราะว่า YouTube นะคะมันกลายเป็นสื่อหลักที่เข้ามาแทนโทรทัศน์ในเวลาปัจจุบันค่ะแล้วจุดเด่นของ YouTube นะคะมันคือการสร้างเรื่องราวของตัวเองแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีรายได้พิเศษด้วยค่ะในขณะที่หลายคนอาจจะมองว่า YouTube เนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระแต่เราว่าเกาลัดเนี่ยคือกลับมองว่ามันสำคัญมากค่ะมากพอที่จะสามารถนำมาบรรจุในแบบเรียนเลยด้วยซ้ำนะคะความหมายของ YouTube ค่ะมันคือการสร้างเรื่องราวของตัวเองลงในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแบบสื่อวิดีโอแล้วเราก็นำสิ่งนั้นมาสอนมาให้ความเข้าใจนักเรียนในทุกกระบวนการผลิตค่ะโดยการสร้างแบบเรียนมาตรฐานแต่เราไม่ควรไปควบคุมเด็กนั่นเอง ความหมายของเกาลัดค่ะนั่นก็คือเราเนี่ยควรจะมีแบบเรียนมาตรฐานคือวิธีการสร้างวิธีการทำช่อง YouTube ทั้งหมดรวมไปถึงการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นนะคะด้วยแอปพลิเคชันในโทรศัพท์หรือว่าในคอมพิวเตอร์หรือส่วนคอมพิวเตอร์พื้นฐานเนี่ยมันก็อาจจะมีเรียนในวิชาเสริมอยู่แล้วนั่นเองนะคะซึ่งเราเนี่ยควรจะสอนเรื่องจริยธรรมเบื้องต้นในการทำสื่อให้กับเด็กๆไปด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูดจาด้วยคำสุภาพการเล่าเรื่องที่แบบว่าไม่หยาบคายไม่ทำร้ายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์การบูลลี่แล้วก็ก้าวล่วงในสิทธิของผู้อื่นเนี่ยไม่ควรทำนะการให้เกียรติกันและกันในสื่อโซเชียลค่ะรวมไปถึงลิขสิทธิ์เบื้องต้นอันนี้เราควรจะสอนให้เด็กๆรับรู้เรื่องราวเหล่านี้นะคะจากนั้นเนี่ยก็กำหนดให้ผู้ที่อายุ15ปีขึ้นไปก็คือประมาณมัธยม3เนี่ยเขาก็จะเริ่มเข้าสู่บทเรียนนี้ไปจนจบมัธยมปลายค่ะโดยที่เราเนี่ยจะให้พื้นฐานกับพวกเขาก็คือหัดให้เขาสร้าง YouTube สร้างนู่นนี่นั่นแล้วก็พยายามให้เขาสร้างเรื่องราวของตัวเองลงไปในช่องของตัวเองให้มาส่งครูผู้สอนค่ะโดยมีข้อแม้ว่าครูผู้สอนเนี่ยจะไม่มีการบังคับคอนเทนต์แต่จะตั้งโจทย์เนี่ยให้สร้างวิดีโอในรูปแบบของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ยังอยู่ในสิ่งที่ก่อนร้อยบอกก็คือด้วยคำสุภาพนะไม่เล่าเรื่องแบบหยาบคายไม่อะไรที่มันไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่ก้าวล่วงสิทธิของผู้อื่นไม่บูลลี่คนอื่นนั่นเองแล้วก็คือด้วยกำหนดแบบนี้แต่ว่าคอนเทนต์ของน้องๆเนี่ยก็ให้น้องๆเขาหัด คือสร้างขึ้นมาเองนะคะและคุณครูเนี่ยก็ควรจะคอยดูพวกเขาในทุกตอนที่พวกเขาทำมาส่งนั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กบางคนเนี่ยเขาอาจจะเลือกเล่นเกมบางคนเขาอาจจะเลือกท่องเที่ยวบางคนก็อาจจะชอบทำอาหาร หรือบางคนสอนการบ้านวาดรูปมั่งหรือแม้แต่บันทึกเป็นไดอารี่ส่วนตัวลงไป ซึ่งคุณครูผู้สอนเนี่ยก็จะทำหน้าที่เฝ้ามองเนาะแล้วก็เหมือนให้แบบ เขาพัฒนาค่ะแล้วก็ส่งเสริมส่วนที่ขาดหายไปในวิดีโอของเด็กแต่ละคนนั่นเองนะคะก็เราเชื่อว่าวิดีโอ YouTube เนี่ยคือวิชา YouTube เนี่ยมันจะเป็นผลดีต่อการเรียนการสอนองค์รวมมากๆตั้งแต่ตัวนักเรียนเองครูผู้สอนแล้วก็ไปถึงสังคมในวงกว้างด้วยค่ะในส่วนตัวเนี่ยนักเรียนเนี่ยถ้าเราไม่ควบคุมคอนเทนต์นะคะเราจะพบว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะเริ่มสนุกแล้วก็จะน่าคือเขาน่าจะเป็นการบ้านวิชาเดียวที่เด็กๆจะยอมทำอย่างเต็มใจ <laughs> แล้วอาจจะไม่มีการขาดส่งเลยอะไรแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราอาจจะพบว่าเด็กที่เรียนอ่อนที่สุดในห้องอ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ถ่ายวิดีโอท่องเที่ยวได้สวยงามในมุมของเขาก็ได้หรือเด็กขี้อายในห้องเนี่ยเขาอาจจะกลายเป็นเชฟที่มีความมั่นใจเมื่อเขาอยู่หน้าเตาอบขนมก็ได้นะคะเพราะนั้นเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาก็จะพยายามหาสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองรักมากกว่าในอดีตแล้วเขาเนี่ยก็จะพัฒนาไปอย่าง แบบในสายที่เขาต้องการนะคะได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ครูผู้สอนเนี่ยหลังจากสอนเบื้องต้นแล้วเนี่ยต่อจากนั้นค่ะก็แค่ใช้ความใส่ใจแล้วก็ดูการพัฒนาของเด็กแต่ละคนเนาะแล้วครูผู้สอนเนี่ยก็จะสามารถวิเคราะห์เด็กคนนั้นได้เลยนะว่าเด็กคนนั้นเนี่ยเขาเก่งอะไรชอบอะไรมีวิธีคิดแบบไหนแล้วก็ส่งเสริมไปในทางที่ถูกต้องค่ะหรือป้องกันพวกเขาให้เขาเนี่ยไม่ให้ไปในทางที่ผิดนั่นเอง ต่อมาค่ะในสื่อสังคมนะคะเมื่อเรามองออกมาไกลขึ้นกว่าเดิม กว่าในโรงเรียนนะคะอย่างที่กอลัดบอกเบื้องต้นแล้วอะว่าเราสอนจริยธรรมไปแล้วสอนแบบ เรื่องเหล่านี้เบื้องต้นให้กับน้องๆแล้วเนี่ยแล้วก็ควบคุมเฉพาะเรื่องนี้เป็นหลักในการผลิตวิดีโอของนักเรียนแต่ละคนเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็จะเริ่มซึมซับจริยธรรมตรงนี้ไปเองโดยที่ไม่ต้องมาบังคับ มากเกินไปนะคะแล้วเราเนี่ยก็จะเห็นการให้เกียรติมากขึ้น ในสื่อโซเชียลค่ะพร้อมๆกับการบูลลี่เนี่ยก็จะน้อยลงเพราะว่าน้องๆทุกคนอย่างเขาทำออกมาอย่างเงี้ยการที่เขาโดนบูลลี่บ้างเนี่ยเขาก็จะรู้สึกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาได้ทำช่องทำอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ไม่อยากโดนบูลลี่เช่นเดียวกันเขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนกันเพราะทุกคนเนี่ยก็ต่างเข้าใจกันว่า เวลาที่เขาถูกบูลลี่หรือโดนกระทำเนี่ยมันเป็นอย่างไรแล้วก็เชื่อว่าพวกเขานะคะจะมีความดีมากพอที่จะไม่ไปทำกับใครนั่นเองค่ะ วิชา YouTube เนี่ยเกาแล้วว่ามันมีประโยชน์มากกว่านั้นอีกนะในกรณีที่แบบบางเคสอะ ช่องของผู้เรียนบางคนเนี่ยอาจจะไปแบบอาจจะถึงการสร้างรายได้ได้อะไรเงี้ยหรือมีผู้ติดตามเกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นผลประโยชน์แก่ผู้เรียนด้วยคือน้องๆที่เขาเรียนเนี่ยเขาก็จะได้นำไปต่อยอดบางคนอาจจะไปเป็นค่าขนมได้นะแต่ขณะที่บางกลุ่มเนี่ยเขาก็ยังมองเห็นว่า YouTube หรือการสร้างอะไรแบบเนี้ย ในสื่อโซเชียลเนี่ยเป็นแบบ ไร้สาระอะไรแบบนี้เนาะแต่อย่างที่กอลัดบอกเบื้องต้นว่าเราสอนจริยธรรมควบคุมการผลิตน้องๆไปแล้วอะค่ะนะคะตรงนี้ถ้าเราจับประเด็นจริงๆทั้งหมดเนี่ยมันสามารถใช้เป็นโอกาสแล้วก็วิวัฒน์คือเป็นในการวิวัฒน์ของโลกได้เลยนะแล้วก็มาพัฒนาเยาวชนของเรากันจะดีกว่าไหม นะแล้วก็ถ้าเราจะลังแต่ออก คำสั่งแบบเรียนภาคบังคับหรือแม้แต่กฎหมายที่ห้ามแบบแนวคิดเลยเถิดไปนู่นนี่นั่นเด็กเนี่ยเขาก็จะแค่จำแต่เขาไม่ทำตามค่ะ เราเนี่ยควรจะเปิดโอกาสให้ เด็กเนี่ยควรจะเรียนรู้ประสบการณ์จริงไปกับสิ่งที่เราสอนนะคะแล้วก็เพื่อจะต่อยอดความคิดของพวกเขาไปต่อไปนะแล้วเราเนี่ยไม่ควรมองว่าเด็กเป็นเด็กเราเลิกมองว่าเด็กเป็นเด็กแล้วอะเพราะว่าเด็กในเวลาปัจจุบันนะคะมันไม่ใช่เด็กที่พวกคุณเคยเป็นแล้วนะจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติเด็กๆนะเพราะว่าเด็กสมัยนี้คือเขาก็เก่งแล้วก็มีคุณค่ามากกว่าที่พวกคุณมองนั่นเอง หมายเหตุนะคะโรงเรียนเนี่ยที่คิดว่าแนวคิดดีนะเกาเราไม่ว่าอะไรเลยคือจะเอาไปใช้เนี่ย เชิญเลยนะคะเกาแล้วเนี่ยพร้อมเลยที่จะแบบไปคุยแล้วก็อธิบายแนวทางการสอนให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆค่ะก็คือติดต่อมาได้เลยเกาลัดยินดีนะถ้าจะแบบให้เขียนแนวทางการสอนให้อะไรแบบนี้นะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อาจจะเป็น เครื่องแบบว่าสอนใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับเด็กๆกับแบบ คือแบบ วิชา YouTube อะไรเงี้ยมันควรจะมีนะสำหรับเกาลัดนะคะเพราะเกาลัดรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ มันสอนให้เด็กเนี่ย รู้จักการแบบว่าคือรู้จักสื่อโซเชียลมีเดียมากขึ้นแล้วก็ทำให้เด็กๆเปิดโอกาสการสร้างรายได้ให้น้องๆแล้วก็สอนให้น้องๆเนี่ย มีพื้นฐานที่แบบว่าจริยธรรมอย่างเช่นแบบเฮ้ยไม่พูดคำหยาบนะไม่นู่นนี่นั่นนะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยการทำ YouTube จริงๆหรือว่าการที่ทำแบบเนี้ยที่เราแบบอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงน้องๆเขาก็อาจจะได้เรียนรู้ตรงนี้เผื่อจะเอานำไปใช้ทำอะไรแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วว่าเราควรจะแบบโลกอ่ะมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะมันควรจะเอาอะไรไปวิวัฒน์พัฒนามากกว่าที่เราจะจมปักอยู่ที่เดิมแล้วก็คิดแต่ว่าเฮ้ยทุกอย่างเนี่ยมันต้องกดห้ามนู่นห้ามนี่เราควรจะเอาสิ่งต่างๆในโลกปัจจุบันมาวิวัฒน์กับการเรียนการสอนให้เด็ก มากขึ้นไปอีกนะสำหรับเกาลัดนะเกาลัดคิดว่าแบบนี้ดีกว่านะคะโอเคค่ะก็ใครคิดเห็นยังไงก็ลองพูดคุยกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้เกาลัดก็ลาไปก่อนแหละไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเพราะเดี๋ยว คลิปลงคุณก็จะได้เห็นคนแรกค่ะไปละสวัสดีค่ะ